สวัสดีวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน เป็นอย่างไรบ้างครับ ราคาทองคำเบรกกรอบขึ้นมายืน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเมื่อคืนนี้ และในวันนี้ยังคง sideway อยู่ในกรอบ สิบ เหรียญครับ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญตรงนี้ แนวการ sideway ตรงนี้ sideway เพื่อรอเลือกทางต่อไปนะครับถ้าเบรกบนก็คือเบรก หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญได้ ราคาจะขึ้นต่อนะครับ แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ไล่ไปทีละ สิบ เหรียญครับ ส่วนกรอบด้านล่าง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ถ้ายืนไม่ได้สำคัญนะครับ ตรงนี้ต้องรอสังเกตว่าราคาจะยืนได้ไหม หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ถ้ายืนได้มีแนวโน้มขึ้นต่อครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็จะย่อตัวลงไปเพื่อสะสมแรงซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้น ณ เวลานี้ราคาทองคำสร้างจุดสูงใหม่ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ แล้วก็จุดต่ำใหม่ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ ซึ่งถ้าเราลากกรอบแนวรับแนวต้านออกมา เราจะเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างครับ ด้านบนเฉียงขึ้น ด้านล่างเฉียงลงทำให้รู้รู้เลยว่าณตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมปากกว้าง เป็นการ sideway พักฐาน แต่ทำ high ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และทำ low ที่ต่ำลงเรื่อยๆ สามเหลี่ยมปากกว้างจะเป็นลักษณะของการมองที่ยากนะครับ คาดเดาราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดได้ยากมาก ดังนั้นแนะนำนักลงทุนเทรดในกรอบระมัดระวัง การ breakout ดีๆนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นแนวโน้มการ sideway พักฐานสามเหลี่ยมปากกว้างครับ คาดเดาราคาสูงสุดราคาต่ำสุดยากมากครับกับ pattern นี้ ระมัดระวังการเทรด ระมัดระวังพอร์ตการลงทุนดีๆนะครับ ราคายังไม่ไปไหนไกลครับ ยังคงรอคอย เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้าอยู่ ดังนั้นเทรดซื้อขายในกรอบครับ ขึ้นก็ขายลงก็ซื้อ หาจุดเข้าดีๆครับ action ทุกครั้งอย่าลืมต้องพก stop loss ติดตัวนะครับ กับลักษณะการเคลื่อนตัวแบบนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการเทรดวันนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ